สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการข่าวประชาสัมพันธ์โดยวสเก้าสามสี่อุทัยธานีนะครับสามารถติดตามรับฟังได้ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์วิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เอส เก้าสามสี่ ดอท โอ อาร์ จี นะครับแล้วก็เพจ Facebook Live วสเก้าสามสี่ อุทัยธานีติดตามก็ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ในช่วงเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยมีผมสิบเอกธีรเดชมีทองเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่ตรงนี้จะพาท่านฟังไปติดตามข่าวสารภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและก็หน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันนะครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาลงพื้นที่ตรวจติดตามผลการปฏิบัติงานการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานปรับปรุงทางลูกรังเป็นทางผิวจราจรลาดยางเครปซิลกว้าง ห้า เมตรระยะทาง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เมตรและรับทราบปัญหาข้อขัดข้องและอุปสรรคพร้อมให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานเพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดมีผู้ได้รับประโยชน์จำนวนหนึ่งหมู่บ้าน ห้าสิบหก ครัวเรือน สองร้อยสิบเจ็ด ราย ณ บ้านหนองธงหมู่ที่เจ็ด ตำบลหนองพันจันทร์ อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรีไปต่อกันด้วยหน่วยบัญชาการเคลื่อนที่หนึ่งห้าสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของหน่วยลงพื้นที่ติดตามการก่อสร้างถนนเคปซิลงานก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กงานระบบผลิตประปางานอาคารบริการน้ำดื่มระบบ อาร์ โอ งานขุดลอกแหล่งน้ำตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อควบคุมและกำกับดูแลให้ได้มาตรฐานตรงตามแบบของกองการช่างกองบังคับการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากำหนดโดยอำนวยความสะดวกด้านการคมนาคมการเดินทางภายในหมู่บ้านน้ำกินน้ำใช้ระบบน้ำดื่มที่ดีสะอาดถูกสุขลักษณะและแก้ปัญหาภัยแล้งพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและใช้ในการเกษตรให้กับราษฎรใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพณพื้นที่ตำบลระบำตำบลป่าอ้ออำเภอลานสักและพื้นที่ตำบลห้วยคดอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานี